5 มีนาคม 2567 68
ลองลองนะ โอ้เวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุรารักคงตรงไหม เจ้าเสมอพี่มองเขาจะมองพี่มองเมื่อพันกันเปื้อนงามก็เลือนลางไป
ได้แล้วทุกคนครับขอบคุณค่ะ
พี่ใหญ่มาตัดไมตรีและน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องเริ่มเรือบน นั่งรถรามน้ำด้วยศักดิ์ศรียามไปนั่งเรือมาตาภาษาบ้านเราหาคนงามถามหามองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดรอน บางปะกงน้ำก็ขึ้นขึ้นลงลงใจอโนปะกงแล้วเลิกลอน ปากน้ำลึกและขึ้นมาเสียขจา
ชื่อเพชรพลอยค่ะ
ใจร้องนางรักนางในจางจากจอใจนารีสวยสดของคนดังลำนานที่คืนภายจำส่งต้องช้ำแน่นอนต้องจะเรือของลาแม่กันนางอาวรก่อนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู อาเจ้าอยู่ละแห่งไหน
อุ่นเครื่องร้อนเลยใช่พี่ต่อศักดิ์ <laughs> เนี่ยจบรอบนี้หนูให้น้องๆเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
อยู่ไกลหรือไกล หนุ่มรู้
เมื่อย
ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่
แล้วเวทีเป็นรูด้วย
ที่จะคอยพระทูลอยู่ที่บางปะกง บางปะกงน้ำก็ขึ้นขึ้นลงลงใจอโนปะกงล่องเรือจอนใจนารีพายจำส่งต้องช้ำแน่นอนต้องจะเรือขอลาแม่กันนางงามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่ละแห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล หนุ่มครูได้ยินเพลงร้องน้องจงเกินสู่ที่จะคอยพระทูลอยู่ที่บางปะกง
จบไปแล้วนะคะรอบการเราแก้บนนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นเวทีให้นะเดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บ
ครับผมนะฮะผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับในบรรยากาศของการแก้บนนั่นเองนะครับนะ9รอบ9ผลงานเพลงด้วยกันนะครับในบรรยากาศของการแก้บนนะครับนะโดยท่านเจ้าภาพของพวกเรานะครับเป็นการรำแก้บนถวาย
จ้า ถ้าไงบางแกทักไปในเพจอีกทีหนึ่งนะคะ
หลวงพ่อวงเดือนนะครับนะกับพระของนาง
เดี๋ยวเขาลืม
21 กุมภาพันธ์ 2568